สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้าน ท่านกำนันครับท่านกำนัน
เมื่อเช้าก็ไปฉีดยา
ไปมา
ไปแล้ว
จะก่อนที่จะดำเนินการแจกของพยาท่านผู้ว่าการจังหวัดได้พบปะพูดคุยกับ
ครับวันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับที่แวะมาเยี่ยมของตำบลบางเดชะ นะครับก็ทราบว่ามีสถานการณ์ของอุทกภัยที่เกิดขึ้น นะครับซึ่งอาจจะเริ่มเบาบางลงนะครับเนื่องจากปริมาณฝนที่ลดลงด้วย นะครับต้องเรียนว่าน้ำของเราเนี่ยนะครับก็มาจากทางทางทางจังหวัดสระแก้วด้วย นะครับสระแก้วฝนตกน้ำท่วมมานะครับก็จะไหลมาที่ เอ่อเจอที่กบินทร์บุรี นะครับแต่เริ่มค่อนข้างที่จะดีขึ้น นะครับน้ำก็จะ ตอนนี้นะครับไอทีก็กลับบ้านเลยมันทั้งอบตที่มี นะครับที่จะเข้าไปช่วยดูแลกันนะครับก็เรียนว่าถ้าเกิด
ไปอยู่ชานเมืองดีกว่าแล้ว
ช่วยยกสิ่งของ นะครับตอนนี้สถานการณ์ก็น่าจะเบาบางลงนะครับภัยหนาวก็เริ่มเข้ามา ก็ฝากพี่น้องประชาชนเรื่องของการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ภัยหนาวด้วยนะครับเดี๋ยวอากาศร้อนเดี๋ยวอากาศหนาวอากาศ สารเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะครับก็ฝากพวกเรานะครับฉีดแล้วก็ยังต้องป้องกัน ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
จะจะฉีดยังไม่ยังไม่ฉีดยายังไม่ฉีดยาป่ะเนี่ยคุณเนี่ยน่ะอยากฉีดไหมยังไม่ฉีดใช่ไหม ยาจะวางบนตังไปแล้วนะออกไป
ป้าแบ่งปันกันนะท่านผู้ว่าท่านเอา แข็งแรงแล้วเรา
เราไหลจะพังแล้วอ่ะ เอางี้แล้วกันลุงตั้งนี่แหละนะ
อ่าน้ำครับ อ่ารับน้ำ อันนี้ไว้ติดมือนะแอลกอฮอล์นะป้านะอย่าป้าอย่าขยับมานะเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านนายกเหล่ากาชาด นะครับท่านรองปคุณฝ่ายทหาร นะครับมีทีมงานของท่านปวุโสอำเภอเมืองนะครับซึ่งตอนนี้รักษาการท่านในอำเภอเมืองอยู่ นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสออกมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ นำสิ่งของบรรเทาทุกข์นะครับจากสภากาชาดไทย นะครับมาดูแลพี่น้องชาววัดโบสถ์นะครับซึ่งทราบว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเรายังมีสถานการณ์ในที่นี้มีใครยังไม่ฉีดวัคซีนบ้างไหมครับเราฉีด นะครับสิ่งหนึ่งตอนนี้ที่เราติดกันก็คือติดเชื้อในครัวเรือนค่อนข้างเยอะ อันหนึ่งคือเกิดจากการที่บางทีเขาไม่รู้ว่าเขาติดติดเชื้อมา แล้วกลับมาที่บ้าน นะครับก็เป็นการช่วยกันป้องกันโรคการใส่แมสยังจำเป็นและการเว้นระยะห่างเหมือนที่เรา
โอ้ว่าหนักก็ยังหนัก ไหวไหมเราไหวก็ เอาอันนี้นะโอเคนะ นะไงก็ต้องป้องกันอย่างเงี้ยสองชั้นถูกต้อง
คน
อ่า
ท่านผู้ว่าท่านออกมาแจ้งมาให้นะนี่นะ
สวัสดีจ้ะคุณลุงฉีดวัคซีนยัง ฉีดแล้วครับฉีดแล้ว
แป๊บเดียว
เมื่อกี้นู้นอยู่เลยอ่ะแป๊บเดียววันนี้เลยปากใส่เรือลากไปเลยใช่ไหมเรือใครล่ะอันนี้แจกเยอะป่ะ เห็นนะเดี๋ยวนะ
จับจับหูไว้หน่อย
จอมาไม่ถึงเออ
เพราะว่าข้างในมันลึกเกินไป มีเจ็ดหลังก็
โอเค ตอนนี้ของสถานการณ์น้ำในเขตอำเภอเมืองนะครับที่ตำบลวัดโบสถ์ตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มน้ำเริ่มลดลงนะครับเนื่องจากปริมาณน้ำฝน เอ่อหยุดตกในช่วงสองสามวัน นะครับแต่นั้นก็ตามเนี่ยยังมีปริมาณน้ำที่ไหลมาจากทางจังหวัดสระแก้วนะครับจากทางกบินทร์บุรี ซึ่งก็ไหลลงมาสู่ที่ต่ำนะครับเข้าในเขตอำเภอเมือง นะครับแล้วก็จะออกไปยังอำเภอบ้านสร้างต่อไป นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงที่สถานการณ์น้ำขึ้นอยู่เนี่ยเราก็มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็ใช้กำลังของฝ่ายทหารนะครับและฝ่ายของปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยในการช่วยยกสิ่งของ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้จะฝนยังอาจจะหยุดในช่วงนี้ แต่ก็ยังให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามพยากรณ์อากาศอยู่ กรมช่างได้แจ้งเตือนมายังกำนันผู้ใหญ่บ้านหากเกิดสถานการณ์ฝนตกหนักเพิ่มขึ้นอีก นะครับก็ให้เตรียมยกของขึ้นที่สูง